พี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล โอ้ ขบวนแห่เจ้าบ่าวมื้อนี้มาเบิ่งแห่กับเจ้าบ่าวบ้านขอนแดงพี่น้อง แห่เจ้าบ่าวขอนแดง โอ้ ขบวนมอเตอร์ไซค์มาเท่มากครับผม แต่ว่าเจ้าบ่าวขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ ไปเบิ่งใหม่ เจ้าบ่าวมาแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้มา เท่มากครับ เท่มาก พุ้นนะ ขบวนเจ้าบ่าวอะ มอเตอร์ไซค์ เขาเอิ้นว่ามอเตอร์ไซค์หยังเนี่ยพี่น้อง แต่งงานบ้านขอนแดง มื้อนี้มาแต่งงานบ้านขอนแดง ปัดโธ่ เท่สุดๆ น้อง มอเตอร์ไซค์แต่ละคันนะ เท่บ่ เท่บ่ โอ้โห อันนี้รถเจ้าบ่าวครับ รถเจ้าบ่าว รถเจ้าบ่าวครับผม พุ้นนะ โถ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  อันนี้เจ้าบ่าวครับผม เจ้าบ่าวครับผม แล้วมอเตอร์ไซค์มีแต่คันเท่ๆ ครับ โอ้ สวยงามครับผม โอ้ พี่แต้มมาแล้ว สวัสดีครับ ญาติๆ เจ้าบ่าวครับ ญาติๆ เจ้าบ่าวครับผม ญาติๆ เจ้าบ่าว เตรียมขบวนเจ้าบ่าว เตรียมขบวนแห่ครับผม ในฝั่งเจ้าบ่าวครับผม เคียงแห่เพิ่น สินสอดทองหมั้น ผลหมากรากไม้ มีขันหมากขันพลู มีต้นกล้วยต้นอ้อยครับผม เจ้าบ่าวกำลังสิเริ่มตั้งแถวแล้วพี่น้อง กำลังจะเริ่มแห่แล้ว อยู่บริเวณโรงเรียนบ้านขอนแดงนี่นะ โอ้ย อาคารโรงเรียนก็คลาสสิกดีจังเนาะ มุมทางนี้คืองามดีใช่ปะ สวยงามครับผม ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้อง โอ้ย เสียงเพลงสิติดลิขสิทธิ์ซะเนาะพี่น้องเอ๋ย อยู่โรงเรียนบ้าน หอประชุมโรงเรียนบ้านขอนแดง ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลยครับผม เพิ่นจัดผาสากงามจังพี่น้อง พุ้นนะ เคียงแห่เพิ่นก็ได้พุ้นนะ พุ้นนะ สวยงามครับผม ไปเบิ่งพาขวัญข้างบนข้างเทิงต่อก่อน ดูขวัญงามบ่พี่น้อง บายศรีเพิ่นนะ บายศรีสวยงามมากครับผม นี่เป็นบริเวณผูกแขนข้างบนพุ้นนะ งามครับ โอ้ เพิ่นจัดผาสากงามจังพี่น้อง เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับผม สวยงามพระรามแปด หล่อมาดเข้มก่อเจ้าบ่าวนะ เจ้าสาวก็สวย